ดีครับกับผมนายปิยรัตน์ไทยสะเทือน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนศรีรัตนวิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้กับผมขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ข้อมูลทั่วไปของผู้รายงาน นายปิยรัตน์ไทยสะเทือน เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลา พ.ศ. 2535 อายุ 31 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ2อายุราชการ 8 ปี 8 เดือน ข้อมูลด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเมื่อวันที่ 31 มีนา พ.ศ. 2559 ความรู้ความสามารถพิเศษ การออกแบบงานกราฟิกด้วย Photoshop โปรแกรม Canva การตัดต่อวิดีทัศน์ การซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ และการใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนวิชาสามัญหรือวิชาพื้นฐาน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงานตามที่กคศ.กำหนด 1.1 ชั่วโมงตามตารางสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 16.67 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีจำนวนชั่วโมงทั้งสิ้น 6.67 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.3 งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีจำนวนชั่วโมงทั้งสิ้น 5.83 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.4 งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น มีจำนวนชั่วโมงทั้งสิ้น 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.5 ตารางปฏิบัติงาน รวมจำนวนชั่วโมง 34.17 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 2.1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 2.1.1 การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นำไปจัดทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กำหนดการจัดการเรียนการสอน และเกณฑ์การวัดและประเมินผลรายวิชา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 2.1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานตัวชี้วัด คำอธิบายรายวิชา และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning 2.1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ 5E ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ กิจกรรมมีการวัดและประเมินผล เพื่อนำผลไปแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด และมีการใช้รูปแบบเกมออนไลน์มาใช้กระตุ้นผู้เรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนและใช้ทบทวนความรู้หลังเรียน 2.1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี สร้างสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ อีบุ๊ก โดยเน้นกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งในกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมเดี่ยว ที่ฝึกการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กด้วยตัวของผู้เรียน พร้อมออกแบบให้สวยงาม น่าสนใจ นอกจากนี้ยังสร้างเกมในรูปแบบออนไลน์เพื่อใช้กระตุ้นผู้เรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเกม และใช้ทบทวนความรู้หลังเรียน 2.1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีความหลากหลายและเหมาะสม ถูกต้องตามเกณฑ์ เช่น การวัดการทำกิจกรรม การนำเสนองาน การวัดผลตามมาตรฐานตัวชี้วัด และนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผล โดยใช้ Google Classroom และ Quizizz 2.1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำวิจัยภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการใช้แป้นพิมพ์ในการพิมพ์ภาษาอังกฤษ โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนประเภทเกมเสริมทักษะ การใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนศรีรัตนวิทยา 2.1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ทุกคนให้เปิดโอกาสให้ทุกคนนำเสนอความคิดเห็น และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นประจำ รวมทั้งใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดระยะเวลาในการเรียนรู้ของนักเรียน 2.1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน คือความรับผิดชอบในการส่งภาระงาน ใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน และการเข้าเรียนของนักเรียน 2.2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนักเรียนสามารถติดตามคะแนนจากการเรียนการสอนผ่านไลน์ที่ครูส่งไว้ให้อย่างเป็นปัจจุบัน เพื่อตรวจสอบผลการเรียนของตนเองและนำไปพัฒนาการเรียนได้อย่างรวดเร็ว 2.2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล นำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มาแบ่งกลุ่ม ค่าความสามารถเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ ประสานงานติดตามกับครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความรับผิดชอบในการส่งงานและพฤติกรรมในการเรียนของนักเรียน 2.2.3 ปฏิบัติงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปฏิบัติงานในกลุ่มงานฝ่ายวิชาการ หัวหน้างานส่งเสริมประสิทธิภาพการทดสอบโอเน็ต งานเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอน งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน 2.2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ มีรายครูที่ปรึกษาแต่ละห้องสำหรับแจ้งข้อมูลข่าวสาร การติดตามงาน รวมถึงปัญหาต่างๆ ในการเรียน และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการติดตามผลเป็นระยะ ในกิจกรรมของโรงเรียนและการเรียนรายวิชาต่างๆ 2.3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2.3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ 2567 ในสาขาและวิชาที่เหมาะสมกับระดับของตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาสื่อและการจัดกิจกรรม ด้านการเรียนการสอนทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติและออนไลน์ หลักสูตรที่เข้ารับการพัฒนา รวมชั่วโมงการอบรมและการพัฒนาตนเองทั้งสิ้น 77 ชั่วโมง 2.3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดประสบการณ์ ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2.3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการอบรมการออกแบบสื่อการสอน และการสร้างนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และครูภายในโรงเรียน ส่วนที่ 2 การพัฒนางานตามประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การพัฒนาทักษะการเรียนรู้เรื่องการจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊กสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีรัตนวิทยา 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ เนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่เรียนเรื่องฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาในการจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ส่งผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย ในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีรัตนวิทยา โดยใช้เครื่องมือที่จะช่วยเสริมสร้างให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กเรื่องการจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ 2. วิธีการดำเนินงาน 2.1 วิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ 2.2 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 2.3 นำแผนการจัดการเรียนรู้และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กให้คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พิจารณาตรวจสอบรายละเอียดความถูกต้อง และแบบประเมินวัดผลต่างๆ พร้อมทั้งเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไข 2.4 ครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ 2.5 นำแผนการจัดการเรียนรู้และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนและวัดผลการจัดการเรียนรู้ 2.6 บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบข้อมูลสารสนเทศ หากมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ให้จัดกิจกรรมการเรียน สอนซ่อมเสริมช่วงหลังเลิกเรียน และทำการทดสอบใหม่จนนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 5 ห้อง ทั้งหมด 170 คน ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เรื่องการจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กเรื่อง การจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยมีคะแนนทดสอบหลังเรียน ผ่านเกณฑ์คิดเป็น75%ของจำนวนนักเรียน 3.2 เชิงคุณภาพ นักเรียนมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กเรื่อง การจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ประกอบการเรียนรู้ และสามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ได้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 ตามนโยบายและจุดเด่น Quick Win การพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 และนโยบายเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยจุดเน้นข้อที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนศรีรัตนวิทยาเห็นความสำคัญถึงความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 2. วิธีการดำเนินงาน 2.1 วิเคราะห์สภาพบริบทและนโยบายทุกระดับ ประเมินความจำเป็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 2.2 จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสมรรถนะ และการวัดและประเมินผลแนวใหม่ 2.3 ออกแบบนวัตกรรมในด้านการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติการสอน ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 2.4 จัดทำการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด 2.5 สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 5 ห้องทั้งหมด 170 คน ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ที่ได้รับการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา 2.3 เชิงคุณภาพ นักเรียนที่ได้รับการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนที่กำหนดให้ สรุปผลการดำเนินการ 1. ผลการปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ 8 ประเด็น สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 5 ประเด็น และตรงตามระดับที่คาดหวัง 3 ประเด็น 2. ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 4 ประเด็น สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2 ประเด็น และตรงตามระดับที่คาดหวัง 2 ประเด็น 3. ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3 ประเด็น สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 1 ประเด็น และตรงกับระดับที่คาดหวัง 2 ประเด็น 4. การพัฒนางานตามประเด็นท้าทายบรรลุตามประเด็นที่ตั้งไว้ทั้ง 2 ข้อ ข้อที่ 1 ตั้งไว้ร้อยละ 75 ผลที่ได้ร้อยละ 82 ส่วนข้อที่ 2 ตั้งไว้ร้อยละ 75 ผลที่ได้ร้อยละ 85 กระผมขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ